เอาอถ่ายรูปายรูปถ่ายรูปทนานาเบื่อที่สุดในโลกทําหน้าเบื่อที่สุดในโลกเบอเบื่อจริงขถยังตอบเขาเลยนะเลกแล้วหรอถ่แล้วยางวะจะใกอนแลตอนตอนลตอนมอิยางแเจงเฮ้ยมนจะปิดปะเนี่ยนี่เดี๋ยวเาตอนี้เาจะปิดตวอ๋อใช่เมี e n s อเคแล้ว ประตูปิดแล้วจ้านี่แล้ก็จะเทคออฟไ่รอกแลาสี่สามังมาแล้วมากเลยกวไเลมไม่เห็นไรเลยเายังอ่ะ้มากว่าขาไมระมันน่งรู้สึกเลยว่ะขามาตอนแรกนแบบวิ่งได้อยู่ม เดี๋ยวมึต้องหันหน้ามามองเยอ่หมอนหวยนะจะดมก่อนเออตอนนี้ไม่ได้ดมล้เ้ไเมาม่ะตอนนี้ต้องใครจะดนยงนโอ้แต่เมี้ตอนว่าใใหญ่นไปเียต้อง่วงนาครที่โนบีนมไปก้านหมนหมดจนดนม่จนห่นีมดอนนนนมจนนมดจนดนหนนหอนมันหมนดจนนหมดจนม่นนนี้นนนนนหนนน แล้วเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันต่อนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอก,กัน